Hello?
ฮัลโหล อืม เอาเมสซี่ก็เอา เอามาเลย โรนัลโดเหรอ อืม เอาเอาเซ็นมา เซ็นมา มุ้ยเหรอ เอาเฟยว่าดีใช่ไหมอืม อ่ะ ดีก็เอา ดีก็เอา อะไรนะ จังจะเอาอีกเหรอ โอเค ได้ได้ เอามาเลย เอามาเลย กาซิยาสนะ อ่า โอเค เอามาเลย ทำไมนวดพี่แรงจังอ่ะจ้าหลี่แชร์
อาเฮียโอ้ไม่เข้าใจอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ตังลือก็แทบจะไม่มีอยู่เลี้ยวอ่ะลือจะไปซื้อตัวแพงๆมาทำไมอ่ะ
อ้าว ก็ลืมไม่บอกอัวตกลงไม่ไม่มีตังค์เหรอเนี่ย
ไม่มีตังทุกวันนี้แขวนปลาเค็งไว้สี่วังเลี้ยวอ่ะกินอยู่ตัวเดียวเนี่ย
เอา ซีเรียวอ่ะอย่างนี้ แล้วอัวสั่งซื้อไปหมดแล้วจะทำยังไงเนี่ย
โอ้ ไม่เป็นไรอาเฮียลือสามารถซื้อนักเตะแก่ๆเมืองลือมาร่วมทีมได
เออ อืม้อัวแก่แต่อัวก็ยังมีไฟอยู่นะ แล้วอัวจะได้เห็นหน้าพวกนี้ไหมเนี่ย
ลือไปดูในรายการช้าง Road to Champion อีรวบรวมนักเตะที่จะมาค้าแข่งกับลือไว้
ดีมาก
ไปดูกันเลย